Fortuner สามจุดศูนย์ V Exclusive ปี สองพันหก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับสอศักดาเช่นเดิมกับการรีวิวรถมือสองนะครับทำมาค้าขายรถมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับอยู่ที่สำนักงานใหญ่สาขาอุบลนะครับซึ่งหลายวันก่อนนะครับก็ไปส่งรถกันหลายที่นะครับไปไปทั่วไทยเลยนะครับไปผมไปประจำอยู่ที่รังสิตนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็เพิ่งกลับมานะครับคือเรารับรีวิวทุกสาขาเพราะเรามีรถเยอะนะครับนะโอเควันนี้อยู่ที่สาขาอุบลอยู่กับรถครอบครัวยอดนิยมเช่นเคยนะครับไปเฟ้นหามาจนได้นะครับไปเฟ้นหามาจนได้ตอบโจทย์ลูกค้าจนได้หลายคนโอ้โหผมรับโทรศัพท์จนคือกว่าจะมีรถอะฉะนั้นแล้วนะคันนี้นะครับอยู่กับ Fortuner สามจุดศูนย์ V Exclusive นะครับปี สองพันหกจุดสองพันเจ็ด นะครับ สี่เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับก็คือเป็น Fortuner โฉมแรกตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นไฟหยักนะครับเนี่ยก็คือตัวสุดท้ายละสุดท้ายท้ายสุดก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอ่าเขาเรียกว่าไฟหยักเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับความพิเศษของเจ้าคันนี้นะฮะมันมีอะไรบ้างจุดขายของเขามีอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญราคา Fortuner ปี ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ Exclusive คันนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือค่าตัวของ Fortuner Exclusive คันนี้ตัวท็อปสุดของ Fortuner โฉมแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดทีละจุดกันว่านะรถมือสองคันนี้มันมีจุดเด่นจุดขายนอกจากราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับราคานี้ใครช้าไม่ทันเหมือนเดิมนะครับเพราะรถมือสองอย่างที่บอกไปมีคันเดียวในโลกนะครับขายไปแล้วก็ไปเลยถ้างั้นเรามาดูกันเลยนะครับอย่าง Fortuner นะครับบล็อกแรกเนี่ยออปชั่นก็รายละเอียดก็ยังไม่เยอะนะครับก็ยังว่าถือว่าเป็นสี่ประตูปรับแต่งอยู่พูดง่ายๆเอาตรงๆเลยก็คือปรับแต่งมาจากสี่ประตูแหละฮะก็คืออย่าง Fortuner เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอส ยู วี แท้อยู่แล้วนะครับนะก็คือเป็นรถพื้นฐานกำเนิดเขาเนี่ยปรับแต่งมาจากรถสี่ประตูทั่วไปนะครับซึ่งโฉมแรกเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็คือการปรับเปลี่ยนการปรับแต่งก็ยังจะไม่ไม่มีอะไรเยอะนะครับอย่างพวกชุดกระจังหน้าหรือไฟตาเนี่ยยังเป็นไฟไฟไฟหน้าปกติอยู่ยังไม่ใช่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแต่หลายคนเขาก็ไปแปลงเอาทุกวันนี้มันแปลงได้หมดแหละนะครับโดยเฉพาะ Fortuner เนี่ยของแต่งมีเยอะแยะหมดเลยนะครับซึ่งรายละเอียดออปชั่นต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นแบบไม่ได้มีออปชั่นเยอะไม่ได้มีไฟ แอล อี ดี ไม่ได้มีไฟโปรเจคเตอร์ไม่ได้มีอะไรก็เป็นแบบธรรมดาเลยนะมีไฟหน้าไฟตัดหมอกธรรมดาชุดกระจังหน้าโครเมียมตัวนี้ก็แต่งมาให้จากโรงงานนะครับกระจกมองมุมรุ่น Exclusive ก็จะมีมาให้จากโรงงานนะครับและที่สำคัญเลยทุกคันที่ผมรีวิวเนี่ยนะครับเว้นเว้นแต่ว่าคันไหนขายตัดราคาเนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนยางแต่ว่าคันไหนที่เราโอเคตั้งราคาตามมาตรฐานตลาดแล้วเนี่ยยางเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวที่สัมผัสพื้นโลกยางต้องใหม่ซึ่งคันนี้เองเรารับเข้ามานะครับเราก็ไปเก็บงานเรียบร้อยรวมถึงยางด้วยนะครับยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยเปลี่ยนใหม่สี่เส้นฉะนั้นคนที่มาซื้อไปก็ save เงินไป สองสามหมื่นสบายๆเลยยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเลยวิ่งยังไม่ถึงยี่สิบโลด้วยซ้ำบ้างเนี่ยยางปี สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยปี สิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปี สิบเก้า ก็คือปลายปีที่แล้วใช้กันยาวๆ สองสาม ปีไม่ต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับบอดี้มองจากภายนอกนะครับ สี่ห้า องศาเนี่ยนะครับพวกชุดบันไดข้างชุดมือเปิดชุด rack หลังคา ตัวนี้คือเขาให้มาจากโรงงานทั้งหมดให้มาจากโรงงานทั้งหมดเลยสำหรับตัว Exclusive นะครับถามว่า Exclusive มันมีความพิเศษยังไงนะครับก็ถ้าเทียบเท่าแล้วเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็เหมือนกับ ที อาร์ ดี นะปัจจุบันเนี่ยเพียงแต่ว่า Fortuner โฉมแรกตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกยังไม่ได้เซ็นสัญญากันไม่ได้ตกลงกับชุดแต่ง ที อาร์ ดี เขาก็แต่งเนี่ยตามตามคอนเซ็ปต์ของเขานี่แหละนะครับก็คือตอนนั้นยังไม่ได้ร่วมมือกับ ที อาร์ ดี ว่างั้นเถอะก็เทียบเท่าแล้วก็คือเทียบเท่า ที อาร์ ดี ณปัจจุบันนี่แหละก็คือรุ่นพิเศษที่แต่งจากโรงงานนั่นแหละนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับด้านหลังของตัวนี้นะฮะมันมีอะไรแบบไหนยังไงมีความพิเศษแบบไหนอ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเป็นรุ่น Exclusive นะครับ Exclusive ก็คือรุ่นรุ่นพิเศษที่รุ่นที่มันแต่งมาจากโรงงานนะครับก็คือเนี่ยเขาก็จะระบุไว้เลย V Exclusive นะครับ V Exclusive ตัวนี้เป็นนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time อยู่นะครับยังไม่ใช่ Full Time เหมือนตัวแชมป์หรือตัวอื่นที่ที่ถ้าเป็น Full Time เขาจะบอกว่า Full Time นะครับแต่ตัวนี้เป็นแบบ Part Time นะครับก็คือมีเกียร์เกียร์ four สามารถปรับเข้า สี่ low สี่ high หรือขับสองปกติได้แล้วแต่เราเลยนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือต้องบอกว่า Fortuner Fortuner โฉมนี้นะครับเป็นโครงสร้างภายนอกเนี่ยจนไปถึง Fortuner Champ เลยครับซึ่ง body เนี่ย body ภายนอกเนี่ยนะครับก็คือ Fortuner ใช้ตั้งแต่ปี ศูนย์ห้า จนถึงปี สิบห้า body ภายนอกก็จะเหมือนเหมือนกันเลยอาจจะปรับแต่งผู้ช่วงของกระจังหน้าของ ภายในไปแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างบล็อกเนี่ยนะครับคือใช้ยาวมากใช้มาประมาณสิบปีถึงจะเปลี่ยนโฉมนะครับซึ่ง body ภายนอกก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็แต่งเพิ่มมานะครับแต่งเพิ่มมานะครับชุดคาเพจกันรอยซึ่งรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกจะยังไม่มีจอไม่มีกล้องอะไรให้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับนะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับใครไม่อยากฟังเสียงมันก็ปิดกดปิดได้นะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามตอนนี้มาให้มาจากโรงงานแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของ Fortuner เนี่ยแน่นอนทุกรุ่นจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยอันนี้คือโฉมแรกนะทุกรุ่นจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็คือยังจะเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งอยู่เหมือนเดิมและเอกลักษณ์ที่ไม่เคยทิ้งเลยก็คือเบาะห้อยข้างเนี่ยนะฮะเบาะห้อยข้างจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ารุ่นอื่นเขาก็จะพับเรียบใช่ไหม Fortuner เนี่ยใครจะปรับเปลี่ยนเป็นไงฉันไม่สนนะครับฉันจะอยู่แบบนี้แหละนะครับสำหรับ Fortuner โฉมแรกเนี่ยยังเป็นแอร์สองตอนอยู่นะครับยังไม่มีแอร์หลังคานะครับก็ยังดีหน่อยยังดีหน่อยยังให้เบาะหนังมาเบาะหนังแท้มานะครับเนี่ยเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับให้เบาะหนังแท้มานะครับเป็นเบาะสีครีมนะครับเป็นเบาะสีครีม ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอนะที่ผมเจอเลยก็คือเขาไม่ค่อยใช้เบาะแถวสามกันถ้าไม่คนไม่มีลูกเล็กเด็กแดงจริงเนี่ยเขาจะห้อยไปแบบนี้แหละ แล้วเบาะแถวสามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีริ้วรอยอ่ะพูดง่ายๆแถวสามเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มและที่สำคัญ ผมเข้ารูปน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น สาม ดี ผมเข้ารูปทุกวันนี้ก็ไม่แพงนะครับก็สามารถซื้อมามาปูรถได้นะฮะทำให้มันทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับการเช็ดการดูดฝุ่นการล้างทุกอย่างมันก็จะง่ายทุกวันนี้ไม่แพงแล้วนะครับสี่ห้าพันก็สามารถใส่ได้ซึ่งเจ้าของเดิมเขาก็จัดการมาให้เรียบร้อยแล้วผมไม่ได้ไปติดเพิ่มแล้วคนใหม่ก็ซื้อไปก็โอเคก็ใช้ต่อได้เลยก็ถือว่ามันก็เข้ากับตัวรถอยู่เพราะภายในเป็นสีครีมผมเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มโอเคก็ถือว่าใช้ได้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 นะใครไม่ชอบก็เอาออกแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ออกกันหรอกนะครับเขาติดมาแล้วก็หลายตังค์ นะครับโอเคเดี๋ยวเราตามมาดูภายในกันสำหรับภายในถ้าถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี มันก็จะมีโลโก้ ที อาร์ ดี ใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็น Exclusive เป็นตัวแต่งตัวแรกจากโรงงานก็จะเป็นลายไม้สลับกับลายไม้นะครับเนี่ยนะครับชุดเบาะหนังแท้นะครับตัวเบาะเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว ที อาร์ ดี นี่แหละถ้าเป็น ที อาร์ ดี มันจะมีโลโก้ที่แบบว่าติดไว้ที่ตัวเบาะแต่ว่าตัวแรกมันยังไม่ร่วมมือกันกับ ที อาร์ ดี ไงเนี่ยพวกพวงมาลัยพวกเนี้ยนะครับวัสดุหุ้มหนังแท้สลับกับลายไม้นะครับพวกคอนโซลเป็นสีอ่าสีเทาดำแล้วก็มีช่องแอร์พวก control พวกเนี้ยนะครับ เป็นครอบด้วยวัสดุลายไม้นะครับ เคียงผู้ชมตอนนี้นะครับผมมาอยู่ด้านในแล้วโอ้ซึ่งกุญแจเนี่ยนะปกติดอก TOYOTA เนี่ยดอก TOYOTA มันก็จะเป็นดอกที่โผล่มาทีนี้เขาไปเป็นไปไปทำมาใหม่แล้วไม่งั้นเถอะไปสามารถเก็บพับเก็บได้มันจะไม่เกะกะไง เวลาเอาเข้ากระเป๋ามันก็จะไม่เกะกะ เนี่ยก็ทุกวันนี้ร้านกุญแจทำได้หมดได้หมดเลยเนี่ยเขาก็โอเคปรับแต่งให้มันใช้งานได้ง่ายซึ่งภายในภายในของตัวนี้นะครับก็คือถามว่ามันแตกต่างต่างจากรุ่นเริ่มต้นยังไงหรือว่ารุ่นที่มันเป็นไม่ใช่ Exclusive ยังไงบ้างเนี่ยนะครับอย่างภายในอย่างพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นวัสดุหุ้มด้วยหนังแท้นะครับก็สลับกับลายไม้นะครับพวกแผงประตูพวกคอนโซลพวกนี้นะครับก็จะแต่งสลับกับลายไม้นะครับยังจะไม่เป็น Kevlar เหมือนกับ ที อาร์ ดี นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวแต่งจากโรงงานที่มันมีความแตกต่างอยู่พวกเบรกมือพวกที่ครอบคันเกียร์เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นลายไม้นะครับสลับกับลายหนังเนี่ยเห็นไหมหัวเกียร์ก็จะเป็นหนังนะครับเกียร์ four ที่ผมพูดถึงก็คือเป็นแบบพาร์ทไทม์อยู่นะครับสามารถปรับได้เลยจะเป็นสี่ high สี่ low หรือเป็นขับสองธรรมดาก็แล้วแต่เราจะปรับเลยสี่ high สามารถเข้าได้เลยแต่สี่ low รถต้องหยุดนะครับเข้า four low รถต้องหยุดนะครับไม่หลุดเนี่ยมีผลเสียต่อเกียร์อย่างแน่นอนนะครับเนี่ยอย่างชุดพวกตัวเบาะหนังเนี่ยสังเกตได้ง่ายคือลายเป็นเบาะหนังเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับตัว ที อาร์ ดี ตัวแรกนั่นแหละแต่มันจะว่ามันจะยังไม่มีโลโก้ ที อาร์ ดี แค่นั้นเองนะครับและรุ่นนี้ยังไม่มีจอไม่มีอะไรให้นะก็สิ่งที่ผมบอกไปคือมันยังเป็นรถคล้ายๆกับรถสี่ประตูปรับแต่งอยู่นะครับพวกรายละเอียดออปชั่นแต่จริงสามารถไปแต่งเพิ่มได้นะครับสามารถไปใส่จอไปใส่กล้องได้นะครับซึ่งออปชั่นรายละเอียดของซับซ้อนของ Fortuner ไม่แทบไม่มีใช้งานได้เข้าใจได้ง่ายมากเป็นรถที่สามารถอธิบายกันรอบเดียวแล้วสามารถเข้าใจได้หมดเลยเพราะว่ารายละเอียดออปชั่นต่างๆเนี่ยด้วยความเป็นเจ้าตลาดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาเขาไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนนะครับมันขายได้แน่ๆถ้าขายราคานี้นะครับถ้าเป็นมือสองเนี่ยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาที่คุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆและคันนี้ได้สีขาว Exclusive ด้วยนะครับนี่เห็นไหมนี่ผมเขาเปะปูมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเข้ารูปด้วยนะ สาม ดี เข้ารูปด้วยนะ เข้ารูปเรียบร้อยแล้วนิ่มๆด้วยนะครับเนี่ย ปูกระชับมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจุดขายหลักๆของคันนี้ก็คือสีขาวแล้วก็ราคาสองราคาสามเนี่ยก็ยางใหม่สี่เส้นนี่ก็คุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันว่าไอ้จุดสุดท้ายที่เราจะดูเนี่ยไอ้พวกห้องเครื่องเนี่ยนะครับมันมีความพิเศษแบบไหนยังไงนะครับสำหรับ Fortuner โฉมแรกนะครับโฉมแรกเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงแล้วราคาเนี่ยเท่าเท่ารถเก๋งเล็กเลยนะ ราคาเท่ารถเก๋งอ่ะซื้อไปก็ ใช้เป็นรถครอบครัวสบายๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันโอเคหลังจากที่ผมพาดูนะครับคร่าวๆนะเพราะว่า Fortuner ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าจุดขายของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับอย่าง Fortuner ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Fortuner ตัวแรกตัวนี้เจ้าของเดิมนะครับเขาไปใส่นะโช้คฝากระโปรงมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Fortuner เนี่ยทุกรุ่นเลยฝากระโปรงหนักมากเลยนะอันนี้ก็เขาเข้าไปใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวช่วยทุ่นแรงอย่างหนึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานบางทีโอเคถ้าผู้ชายเอาไปใช้ไม่เป็นไรหรอกยกขึ้นก็ก็ค้ำได้ก็สามารถค้ำได้ปกติแต่ผู้หญิงบางทีเขาไปใช้เนี่ยนะครับหรือว่าเราค้ำเป็นสองชั้นเลยก็ได้นะนี่ป้องกันเอ้ย โช้คไม่มั่นใจโช้คอันนี้ก็สามารถค้ำได้แต่ว่าอันนี้เพิ่งติดมาใหม่ใช้ได้อีกหลายปีนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงไม่เสียแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเดิมของคันนี้กันนะครับซึ่งแน่นอนว่าคันนี้นะก่อนที่ผมจะไปรีวิวเนี่ยผมต้องบอกว่าคันนี้นะผมไปเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะรถที่เป็นสีขาวหรือสีดำเนี่ยนะครับผมจะต้องไปเก็บงานก่อนทุกคันผมบอกอย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่าสีขาวกับสีดำเนี่ยเวลาใช้มาเนี่ยเอางี้กันต่อให้เป็นรถใหม่ๆเลยนะออกมาปีแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีลายสะเก็ดหินที่มันไม่สามารถแต้มสีได้เพราะว่าสีขาวหรือสีดำเนี่ยไม่ได้ชัดลูกค้าก็จะติเขาก็จะไม่ซื้อนะครับเนี่ยผมไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วล่ะไปเก็บมาหมดแล้วเนี่ยฝากระโปรงพวกนี้นะครับไปเก็บมาให้แล้วเพราะว่าถ้าไม่เก็บมันก็ขายไม่ได้ไงถ้าสีขาวเนี่ยมันจะดูน่าเกลียดมากมันจะเป็นจุดจุดเป็นจุดจุดแล้วมองเห็นเป็นคล้ายๆแบบเห็นสีดำๆแบบเป็นจุดดำๆเป็นจุดด่างๆอ่ะอันนี้ไปเก็บมาให้แล้วนะครับแต่ที่สำคัญรถผมส่วนใหญ่เน้นเดิมฉะนั้นไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนมาดูยังไงว่าไม่มีไม่มียังไงก็คือพวกคานหน้าเนี่ยต้องเดิมนะครับมีเลขรหัสที่มันตีมาจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานฝากระโปรงมีโลโก้ TOYOTA นะครับขอบฝากระโปรงสามารถจิกดูได้นะครับมันจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆสามารถจิกดูได้มันก็จะคืนรูปเองอัตโนมัตินะครับถ้าตัวไหนที่มันไล่มาใหม่มันก็จะเป็นแข็งๆนะครับพวกสติ๊กเกอร์พวกนี้นะครับจากเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คหรือแม้ทั้งแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจก็มันจะบอกอยู่ว่าเป็นปีศูนย์หกนะครับ December ปีศูนย์หกก็คือปีสี่เก้าแล้วมาจดตัวปีห้าสิบก็คือ ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับและบล็อกเครื่องตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องบล็อกแรกเลยก็คือเครื่อง เค ดี หนึ่ง เค ดี นะครับสองเก้าแปดสอง ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าก็คือบล็อกเครื่องตัวแรกของ Fortuner แต่ถ้าเป็นตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายที่ผมรีวิวไปเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะครับแต่ตัวนี้คือบล็อกเครื่องตัวแรกเลยที่ใช้ใน Toyota Vigo นะครับและใช้ใน Toyota Fortuner เช่นเดียวกันนะครับก็คือบล็อกเดียวกันซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับแทบไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยรถกระบะสี่ประตู Vigo ยังไง Fortuner ก็ใช้แบบนั้นเลยเพียงแต่มันมันปรับแต่งเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ Fortuner สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอางี้ละห้า ห้าแสนอะสมัยนั้นเนี่ยนะครับไม่มีเงินล้านสามล้านสี่ล้านห้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้ขับนะแต่แต่ว่ารถมือสองเมื่ออายุตามปีมันแล้วนะครับก็คือมันราคามันต้องลดหลั่นลงมาตามกลไกการตลาดนะครับฉะนั้นความคุ้มค่าคุ้มราคาของรถที่ผมรีวิวเนี่ยคันไหนที่ไม่ใช่รถบอกว่าขายตัดนะผมการันตีให้เลยว่ารถต้องเดิมต้องสวยนะครับถ้าอย่างนั้นผมไม่ไม่ขายส่งทั่วประเทศอ่ะเอาคิดง่ายๆนะครับถ้ารถไม่ไม่สวยไม่เดิมจริงๆนะครับคือแบบว่าลูกค้าไปเช็คแล้วรถมันชนมันชนมาเนี่ยร้านผมไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้สบายใจได้ว่ารถชนเราไม่เอามาขายรถคว่ำเราไม่ขายรถน้ำท่วมตัดไปได้เลย ไม่ได้เหยียบรถไม่ได้เหยียบร้านเราอ่ะพูดง่ายๆเราไม่ซื้อมาขายให้เสียชื่อเสียงร้านเราอย่างแน่นอนนะครับหลายคนที่ยังไม่ใจนะครับสามารถไปดูคลิปรีวิวย้อนหลังแม้กระทั่งการขายรถการส่งรถของผมเนี่ยนะครับผมส่งจริงถึงบ้านอยู่ไกลแค่ไหนก็ไปนะครับนะผมไปมาแล้วทั่วประเทศทั่วไทยนะครับแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นรถตัวจริงนะครับไว้เนื้อเชื่อใจกันซื้อขายกันแบบนี้ในทุกๆคันทุกๆคลิปนะครับคันไหนมีจุดไหนก็บอกตำหนิไปเลยไม่มีปัญหาสำหรับรถมือสองนะครับการที่ซื้อรถมือสองเนี่ยมันจะบอกว่ามันไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่ใช่รถป้ายแดงแต่ที่ผมบอกก็คือมันคุ้มค่าที่จุดไหนราคาไปกันได้ที่ตรงไหนนะครับนี่คือจุดสำคัญที่เราควรจะบอกลูกค้าหรือใครสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมทางเบอร์โทรศัพท์ทางไลน์นะครับหรือคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับหรือยังไม่คักใจคันนี้ก็สามารถกด subscribe กดติดตามไว้เพราะว่าผมรีวิวรถเข้าใหม่ทุกคลิปทุกสัปดาห์แทบจะทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าเราขายรถแบบนี้นะครับรถกลุ่มนี้เป็นหลักเป็น signature ของร้านเราไปแล้วนะครับสำหรับรถครอบครัวไม่ว่าจะเป็น Fortuner Mu X Ford Everest Pajero หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรถครอบครัวตอนนี้เราขายเป็น pattern นี้เลยใครอยากได้รถครอบครัวรุ่นไหนนะครับทักมาหาศักดาทักมาหาสอศักดาหรือทีมงานสอศักดาเนี่ยพร้อมจะตอบอยู่แล้วทีมงานแอดมินของมงคลคาร์เซ็นเตอร์พร้อมที่ให้ข้อมูลอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้โอเค Fortuner สามจุดศูนย์ V Exclusive ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จุดขายรายละเอียดต่างๆลง detail ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นราคา สี่เก้าเก้า รถเดิมๆนะครับหน้าหลังเดิมเก็บงานให้เรียบร้อยเปลี่ยนยางใหม่เรียบร้อยสำหรับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ